ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ สิ่งดีๆมีมาเล่า Rajitkaew Vongpivat สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเทวดาค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าเทวดาเนี่ย ก็ตายนะคะ ท่านไม่ได้อยู่อมตะค่ะ แล้วก็การตายของท่านเนี่ยตายได้อย่างไรบ้างนะคะ จากพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า พระสูตรเล่มที่ สิบเจ็ด ค่ะ เทวดาเนี่ยเมื่อไปเกิดในสวรรค์ชั้นไหนๆเนี่ยก็จะมีอายุของ เอ่อสวรรค์ชั้นนั้นๆนะคะ ว่าจะอยู่ได้กี่ปีทิพย์ แต่ว่าก็จะตายก่อนได้ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ หนึ่งอดอาหารค่ะ อ้าว ทำไมเทวดาถึงอดอาหาร ก็เพลิดเพลินนะคะ ไปอยู่ในที่ที่ดีที่วิมานนะคะ มีแต่สิ่งรื่นเริงบันเทิงใจนะคะ สวยงาม เพลิดเพลินค่ะ จนลืมบริโภคอาหาร ไม่ได้บริโภค ครั้งเดียวก็ตายได้ค่ะ เพราะว่าไฟเผาอาหารของเทวดาเนี่ยมีกำลังมาก อันที่สองก็คือ เพราะความโกรธค่ะ อ้าว ฉะไหนเทวดายังมีความโกรธนะคะ เพราะว่าเทวดาริษยาค่ะ ริษยาอะไรอีกล่ะ ริษยาว่า อ๋อ เทวดาวิมานนั้นน่ะ วิมานใหญ่กว่า ดีกว่า สวยกว่า รัศมีก็สว่างกว่า สมบัติก็เยอะกว่า เท่านี้ค่ะ ริษยาก็ตายได้ค่ะ ตอนนี้จะมีลางบอกเหตุค่ะ มีลางบอกเหตุว่าอะไรนะค่ะ หนึ่ง ก็คือดอก ดอกไม้ทิพย์ค่ะ เหี่ยวแห้งนะคะ แล้วก็ผ้าที่ส่งเนี่ยเศร้าหมอง ที่ผ้าอาที่เคยนิ่มกับแข็งกระด้าง รัศมีก็เศร้าหมองค่ะ เท่านี้ค่ะ เทวดาก็ตายได้ค่ะ ถ้าเผื่อว่าชอบก็ไลค์และแชร์นะคะ Rajitkaew Vongpivat สวัสดีค่ะ